สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ กวาดสายตาไปโดยรอบนะฮะ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของ การทำมาหากินนะครับ การสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ของผู้ประกอบการนะครับ ของชาวไร่นะครับ กระบวนงานที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกระบวนงานที่เรียกว่าการทำลายชั้นดินดานนะครับ หรือการลงริปเปอร์นะครับ เพื่อทำลายชั้นดินดานนะครับ วัตถุประสงค์หรือความมุ่งหมายหลักของ ในกระบวนการนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำลายชั้นดินดานนะครับ ซึ่งมีการอัดแน่น กันของดินนะครับ อย่าง ยาวนานประมาณสักเฉลี่ยประมาณสัก2 ปีถึง 3 ปีนะครับ 4 ปี ถึงจะได้ทำลายชั้นดินดานกันครั้งหนึ่งนะครับ ก็แปลงที่จะทำการโละปลูกใหม่นะครับ ถึง โดยปกติชาวไร่ก็จะใช้ห้วงเวลาที่จะต้องปลูกใหม่เนี่ยนะครับ โละทิ้งเลยนะครับ เพื่อให้ พืชที่จะลงตัวใหม่เนี่ยนะครับ รากของเขานั้นสามารถที่จะ ก็ไปหากินได้พี่น้องได้ นะครับเบื้องรถไถใหญ่ๆพี่น้องนะครับคักอีหลีครับ เห็นมันจอดในไร่นี่บ่แม่นคันน้อยๆนึกว่ามันคันน้อยๆบ่แม่นนะครับ ไปเทียบกับรถไถเอาเนี่ยโอ้ยบ่ติดเลยแหละ แต่ว่า ในดีมีเสียในเสียมีดีแต่ว่ามันคันใหญ่มันกินน้ำมันไหล <laughs> คนมีเงินนั่นนะครับจะดีใส่มันได้ครับ <laughs> นะครับ ถามไปแล้วนะครับเจ้าของน้ำมิตรเนี่ยนะครับเพิ่นเติมมือหนึ่ง80 ลิตรนะครับ เฉลี่ยคันหนึ่งเนี่ยนะครับ 2,500 บาทนะครับมือเล็กมือพี่น้องไล่เบิ่งเอานะครับ จะพอที่เห็นอยู่7นะครับแลนมือละ20กว่าคันนะครับ เป็นริปเปอร์5ขาครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นี่ไม่ต้องกังวลครับ เต็มที่เต็มประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม ไปด้วยคุณภาพนะครับ เป็นเกษตรกรตัวอย่างจริงๆนะครับ ที่ สรรหาเทคโนโลยีดีๆนะครับ มาใช้นะครับ กวาดสายตาไปโดยรอบครับ ก็ เหมือนมดงานนะครับกำลังทำงาน นะครับ มะละกอส้มยังไม่ลงสู่จอนะครับ สักประมาณสัก กรกฎานะครับ สิงหานะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ ที่รถใหญ่ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ เดี๋ยวมะละกอส้มก็จะออกอาละวาดนะครับ ในนี้เบิ้งมะละกอสีฟ้าไปกันได้ไหมนะ เป็นบรรยากาศในไร่ครับ ช่องเราก็นำเสนอนะครับในเชิงสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ กว่าที่ผู้ประกอบการหรือว่าเถ้าแก่นะครับรายหนึ่งๆกว่าที่ท่านจะ ตั้งเนื้อตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องมีการลงทุนอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะเครื่องจักรนะครับหมดไปเยอะครับ นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเสร็จแล้วนะครับ ประเด็นคือแสงมันจ้าครับพี่น้องครับ แสงมันจ้าแล้วมันทำให้ตาผมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วก็มองไม่เห็นเลยพี่น้อง นะครับ ด้านหน้าครับทำเป็นหน้านะครับมันจะได้ไม่สับสนนะครับ TS 115นะครับ New Holland เพิ่นจะได้มาเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่นะครับเวลาเพิ่นไปซื้อรถไถนะครับ มันต้องใช้รถไถใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าพื้นที่กว้างนะครับก็คุ้มทุนนะครับ สำหรับรายใหญ่ๆนะครับ กลับรถครับพี่น้อง มันลงดิน โดโลไมต์นะครับ เอิ้นซื้อถือว่าพูดล่ะ น้ำเพิ่นคลุกเข้ากับขี้โมเล่กับคลุกเข้ากับขี้วัวนะครับ เพื่อ กำจัดความเป็น ค่า pH ของดินนะครับ เป็นกรดเป็นด่างของมันนะพี่น้องนะครับพอได้บดีก็เลยแบบ เพิ่นสิลงถั่วเขียวบ่รู้ครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยพืชสดนะครับเป็นไร่ที่พยายามจะปรับปรุงดินผมว่า โอเคเลยครับแนวคิดดีมากครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ นี่ดูบรรยากาศรถไถทำของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณครับ